เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคุณผู้ดูทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ARK Survival Evolved วันนี้เรามาทำคลิปเกี่ยวกับไดโนเสาร์ที่น่ารำคาญนะครับผมในเกม ARK Survival Evolved นะ ก็ผมก็ได้จัดอันดับที่ผมโดนมาโดยตรงนะ ก็เป็นอะไรที่น่ารำคาญมากๆเลย เราไปพบกับอันดับที่ 5 กันเลยดีกว่า อันดับที่ 5 Raptor ถ้าพูดถึงความอันตรายเป็นอันดับต้นๆของบนบกเนี่ย Raptor ก็น่าจะติดอันดับด้วยนะครับ ซึ่ง Raptor เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรจะดุเลย ไม่ว่าจะเดินไปที่ไหนเราสามารถเจอได้แทบจะ 99% เลยนะแบบเราไม่ได้เจอแค่ตัวเดียว เจออย่างน้อยเนี่ย2ตัวนะ ก็สำหรับในแผนปัจจุบันเนี่ยมันจะมี skill ของ Raptor ก็คือการกระโดดเกาะด้วยนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ขี้โกงมาก มันสามารถกระโดดเกาะเราจากหลังนกให้เราตกลงมาก็ได้นะ ถ้าเราใช้นกแบบไม่ปกติใช้แบบบนพื้นแบบบินผ่าน Raptor อย่างนี้มันก็จะกระโดดงับเรา ก็เป็นอันจบกันเลย ซึ่ง Raptor เนี่ยเป็นอะไรที่ตีแรงมากนะ อย่างที่ผมบอกในคลิปที่แล้วก็ถ้าใครเจอ Raptor ก็คือเตรียมใจขิดได้เลย ก็มันจะมีวิธีหลบหนีเจ้า Raptor นะ ก็มันจะมีแบบวิธีแบบขึ้นผาที่ Raptor ขึ้นไม่ได้นะ ถ้าเกิดเรามีแอ่งน้ำอยู่แถวนั้นก็จะดีนะ แบบน้ำลึกๆอ่ะ เราก็ดำน้ำหนีได้ Raptor ก็จะเลิกตามเราแล้ว แต่ผมแนะนำเป็นวิธีดำน้ำหนีดีกว่านะ น่าจะสะดวกกว่า ลงน้ำปุ๊บ Raptor ก็หายไล่ตามละ อันดับที่ 4 Pecom Aztec ก็เจ้าตัวนี้เป็นสัตว์กินพืชนะ แต่เป็นสัตว์กินพืชที่มือไวมากๆนะครับในเกม ARK Survival Evolved นะ สำหรับใครที่เข้าไปใกล้เจ้าตัวนี้นะ หรือแบบเดินผ่านทำให้เจ้าตัวนี้เห็นมันจะขโมยของอะไรก็ได้ที่อยู่ในตัวเรานะครับผม พอคุณผู้ชมเข้าไปใกล้ตัวมันแล้วมันก็จะโดดใส่ปั๊บ แล้วมันก็จะขโมยของบางอย่างในตัวเราไปนะ และมีทางเดียวที่เราจะได้เอาของคืนมาได้นั่นคือไล่จัดการไอ้เจ้าตัวนี้จนขิดไปเลยนะ แล้วเราถึงจะได้ของกลับคืนมานะ อันดับที่ 3 Ichthyoornis ก็เมื่อกี้เราอยู่กันในภาคพื้นดินนะ ทีนี้เรามาอยู่กันในบนท้องฟ้าบ้านผมแต่ไม่สูงมากนะ เพราะมันจะบินรอบๆชายหาดนะครับผม แล้วก็เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลย ถ้าเราได้เข้าไปใกล้เจ้าตัวนี้มันก็จะบินโฉบเรานะครับผม แล้วก็จะขโมยของนะ เอาไปแดกนั่นเองนะ แต่สำหรับเจ้าตัวนี้ <laughs> เราไม่ได้ของคืนนะ เพราะว่าการที่เราจะฆ่ามันได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากๆนะ ก็มันจะมาโฉบเราแค่แป๊บเดียวแล้วมันก็บินกลับขึ้นไปที่เดิมมันนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากในการฆ่าเจ้าตัวนี้ นอกจากเราจะมี ปืน แต่ดีหน่อยที่ตัวนี้ส่วนมากมันจะเอาไปแค่พวกเนื้อนะ เพราะมันแค่หิว น้องแค่หิว แต่บางทีมันก็จะเอาอาวุธเราไปด้วยนะ เป็นอะไรที่ฉลาดมาก เอาอาวุธเราไปแล้วเราก็ตีมันไม่ได้ ก็คือมันจะปลดธนูเรานั่นเอง ก็อย่างที่บอกถ้าเราจะปราบตัวนี้เราก็ต้องมีธนูลูกธนู หรือไม่ก็ปืนอะไรก็ได้ที่เป็นอาวุธยิงอ่ะ เพื่อจัดการเจ้าตัวนี้นะ ทางที่ดีอย่าเดินผ่านเจ้าพวกนี้ดีกว่านะ ส่วนมากจะพบเจ้าพวกนี้ตามชายหาดนะ ในกลางป่าก็ไม่ค่อยจะมีนะ ธรรมชาติของมันก็จะอยู่ตามชายหาดนะ เพราะว่ากินนกกินปลาอะไรตามธรรมชาติของมันไป ซึ่งเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากเลย แล้วไม่ได้เจอแค่ตัวเดียวนะ เจอกันแบบเจอที3ตัว แล้วก็โฉบโฉบโฉบ แล้วโฉบเราเนี่ยมี damage ด้วยนะ โฉบเราถึงตายได้เลยนะเนี่ย ก็เป็นอะไรที่น่ารำคาญมากเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้ อันดับที่2 ปิรันย่า ก็ผมยกให้ปิรันย่าเป็นอันดับที่2สำหรับผมเลยนะครับ เพราะว่าผมตายตัวนี้บ่อยมากตั้งแต่เล่น ARK นี่มานะ ข้ามแม่น้ำทีเท่ากับตายเลยนะ ถ้าไม่มีไดโนเสาร์พาข้ามนะ ปลาปิรันย่าตัวนี้ก็จะอาศัยอยู่ในแม่น้ำและแอ่งน้ำทั่วไปนะครับผม ซึ่งในทะเลก็ไม่ค่อยมีนะ ทะเลก็จะเป็นพวกเมกาโลดอนไป แต่ถ้าในแม่น้ำแอ่งน้ำเนี่ยที่หนึ่งเลยก็ยกให้เจ้าตัวนี้เลยก็คือปิรันย่านั่นเองนะ ซึ่งกลุ่มมันเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับผม ที่เราแล้วมาเจอมากสุดก็แค่3ตัวใช่ไหม ตัวนี้เนี่ยมักพบเป็นกลุ่ม 4-5 ตัวเลยนะ บางทีถ้าเป็นเซิร์ฟแบบ drop ไดโนเสาร์เยอะเนี่ยโอ้โหเจอทีเป็น10ตัวนะ งำงำงำขีดไปเลยครับผมอย่างรวดเร็วแป๊บเดียววูบอะแค่ลงน้ำแป๊บเดียวมันก็ว่ายมาแล้วนะเหมือนมันมีสัมผัสพิเศษอะแค่ลงมาในน้ำมันก็ว่ายมาหาเราแบบมุ่งตรงมาเลยแล้วเวลาแม่งอยู่ในน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่ว่ายเร็วมากเลยนะซึ่งตัวละครเราเนี่ยกว่าจะว่ายน้ำข้ามฝั่งได้เป็นชาติอะกว่าจะถึงอีกฝั่ง แต่ปิรันย่าเหมือน warp อะ ลงน้ำปุ๊บเหมือน warp มาหน้าเราเลยอะ มาถึงก็ งับงับงับแล้วเราก็ตาย แต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งชะล่าใจถ้าคุณผู้ชมมีเกราะเหล็กอะไรอย่างนี้นะครับผม เพราะว่าไอ้นี่มันมี skill เกราะเจาะเฮ้ย เจาะเกราะเฮ้ยถูกแล้ว ถึงเราจะมีเกราะเหล็กแต่ถ้าเราลงไปในแอ่งน้ำที่มีปิรันย่าเนี่ยเราก็หายได้ภายในไม่กี่วินาทีนะครับผมก็คือตายเลยในภายในไม่กี่วินาทีตายภายในเสี้ยววิ เพราะมันจะแห่กันมาเป็นล้านเลยอ่ะที่จริงมันก็ไม่ถึงล้านนะครับผมที่ผมพูดเป็นล้านไปก็เพราะว่าผมจะใส่มีม ก็นั่นแหละครับอัน จบไปแล้วครับผมสำหรับไดโนเสาร์ที่น่ารำคาญที่สุดทั้ง 5 อันดับนะสำหรับผู้เล่นเก่าใครเห็นด้วยก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ระวังระวังกันไว้ด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและกราบสวัสดีครับ บ๊ายบาย
に恋してにんちりばんばなたかにんちりばんばんブルンブルンブルン花びらも舞う。